ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ กราบคารวะพระมหาเถรานุเถระทุกรูป เพื่อนสาธมิก เจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงและสาธุชนผู้ใฝ่ในการฟังธรรมผ่านซูมทุกท่านนะ วันนี้ก็มาพบกัน เป็นวันแรกของวันออกพรรษา โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าพระภิกษุสามเณร และญาติโยมผู้เข้าชมธรรมะผ่านซูม สร้างบุญสร้างกุศลมีประมาณเพียงใดให้เราได้อนุโมทนา สาธุการซึ่งกันและกันนะ สาธุ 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 ก็วันนี้มาใน ทอดกฐิน ออนไลน์อย่างไรให้ได้บุญมาก ซึ่ง มาในวันนี้ก็มาเป็นภาคที่สาม เพราะว่าอยากให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีใจ ส่งไปในบุญกฐิน เพราะว่าบุญกฐินนั้นหนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งวัดหนึ่งครั้ง เป็นบุญที่เป็นมหาสังฆทาน เป็นบุญที่ เรียกว่าทั้งหมู่บ้านตำบลแทบจะปิดหมู่บ้านตำบล สั่งสมกันเลยทีเดียว บุญอื่นทั้งปีเนี่ยเรียกว่าเราอาจจะส่งใจไปที่อื่น เรียกว่าเราอาจจะมีติดมีขัดไม่พร้อมหรือว่าไม่ได้ไปวัดกับเขา แต่บุญกฐินเนี่ยถือว่าเป็นกาลทานที่เป็น สมัยนิยม ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะต้องไปในสมัยก็คือหลังจากออกพรรษาที่วัดบ้านเกิดของเราหรือว่าวัดที่มีหลวงปู่หลวงพ่อ ที่เราศรัทธาประสาทะ ทีนี้สองวันที่ผ่านมาก็คุยใน เรื่องของ การตั้งใจการใจจดใจจ่อ การที่เราจะได้บุญเยอะในส่วนที่ เป็นเฉพาะ ภาพที่เป็นพุทธกาล ส่วนปัจจุบันกาลหรือในวันนี้เวลานี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถามว่าเรา จะทอดกฐินยังไงให้ได้บุญเยอะวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายภาคที่สาม ในเบื้องต้นนะโยมนะ อาตมาก็อยากให้ญาติโยมนี่ ได้ตระเตรียมสัปปายะทั้งสี่ให้เกิดขึ้นที่บ้านของเรา หมายความว่า อาวาสอาหารบุคคลธรรมะต้องเป็นสัพยะต้องเป็นที่สบาย ถ้าที่บ้านของเรามี อาวาสอาหารบุคคลธรรมะเป็นสัพยะเป็นที่สบายเสร็จแล้ว การที่เราจะได้บุญเยอะเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าอะไร เพราะว่าทำให้ใจของเราใสใจของเราสบายใจใสใจสบายทำอะไรก็ได้ผลเกินควรเกินคาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานก็เหมือนกัน ถ้าเราใจใสใจสบายมีใจเบิกบานเราก็จะได้บุญเยอะนะฮะเวลาไป ทำ เราก็จะได้ กำไรเยอะได้ความสำเร็จเยอะเวลาไปทำงานทางโลก ในทางธรรมก็เช่นกัน ใจใสใจสบายเวลาสั่งสมบุญ บุญก็เกิดขึ้นมากมายบุญไม่หกไม่หล่น สัปปายะนี่ถ้ามองในโหมดตรงนี้ก็ได้คือทำให้ใจใสใจสบาย สัปปายะ ในเรื่องของอาวาสหมายความว่าเราไม่ได้ไปวัดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ตระเตรียมบ้าน รื้อบ้านจัดบ้านให้สะอาดให้เป็นระเบียบ อะไรที่รกรุงรังเคลียร์ออกจากบ้าน ห้องน้ำก็ล้างให้สะอาดให้สว่าง ข้าวของที่เก็บไว้ ห้าหกเดือนปีสองปีไม่ได้ใช้ก็เคลียร์ออกเอาไปบริจาคหรือเอาไปเก็บในห้องเก็บของหรือเก็บใส่ถุงไว้หลังบ้านไว้จุดที่ไม่เป็น ที่ต้องตาไม่รบกวน อยู่ในบ้านในการทำสะอาดบ้าน โยมก็ต้องเคลียร์นะเพราะว่าเมื่อบ้านโล่งบ้านสะอาดบ้านสว่างคนอยู่ก็กายสบายก็ใจสบาย อาหารก็หมายความว่าก็ต้องตระเตรียมข้าวปลาอาหาร ให้อร่อยอร่อยดูแลคนในบ้านให้มีความสุขเลยช่วงนี้เพราะว่าเราเตรียมจะทอดกฐินไม่ว่าจะวัดไหนก็ตามแต่ ต้องดูแลกันและกันให้ดีให้เศรษฐกิจปากท้องในบ้านตอนนี้ให้ดี นะฮะก็คือให้ให้ประณีต มากกว่าเดิมให้ รสชาติน่ารับประทานมากกว่าเดิมเรียกว่าตกแต่งสีสันนะฮะให้ ดูแล้วคล้ายๆกับเป็นอาหารตามร้านไปเลยจะทำให้ทุกคนใจสบายถ้าทุกคนใจสบายเราก็อยู่กันสบายพออยู่กันสบายเวลาเราจะทอดกฐินในบ้านของเรานะฮะเดี๋ยวซูมออนไลน์นะ วันที่ยี่สิบสี่เบญจธรรมดอนเมืองก็มีศูนย์ออนไลน์สาย ในเวลา เก้าโมง สิบโมงญาติโยมสาธุชนก็ต้องมาเข้าซูมเดี๋ยวจะมีลูกเณรด้วยร้อยกว่ารูปเข้าซูมแล้วก็เจ้าภาพก็เข้าซูมประธานใหญ่ก็ดอกเตอร์จักรพัฒน์ก็จะซูมนู่นมาจากประเทศเยอรมันเลย ท่านก็กับคณะนะ นี่ อาหารบุคคล บุคคลก็หมายความว่าต้องเตรียมความพร้อม อย่างน้อยก็ใส่เสื้อขาวๆนะโยมนะเพราะว่าความที่เสื้อขาวเนี่ยมันทำให้ใจสว่างตาม ความสะอาดของเสื้อเสื้อสีขาว อย่างน้อยนะ กายสบายใจสบายเหมือนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาไปวัด เห็นพอออกไม่ออกเนาะถือศีลแปดแล้วก็ใส่ชุดขาวกันเราเห็นเป็นยังไงฮะเห็นแล้วมันสว่างอ่ะ ฉะนั้นสีเนี่ย มีผลต่อใจเหมือนสีผ้ากาสาวพัดของพระภิกษุสามเณรเนี่ยก็มีผลต่อใจทำให้เรานึกถึงอะไรทำให้เรานึกถึงวัดนึกถึงบุญนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นในญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็สีขาวๆเราก็นึกถึงอะไรเราก็นึกถึงบุญนึกถึงความบริสุทธิ์นึกถึงความตั้งใจ นี่ ในเรื่องของบุคคลแล้วก็ให้เพิ่มด้วยการชักชวนหมู่ญาติ มาเข้าซูมกันเยอะๆแม้หมู่ญาติเราทำงานอยู่ต่างประเทศนะ ในวันที่ยี่สิบสี่นี้ก็เตรียมส่งลิงก์ซูมไปเลยให้หมู่ญาติเราที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเข้าซูมมาทอดกฐินกับลูกเณรของเราหนึ่งปีหนึ่งครั้งเอง ถ้าทำไม่ได้ก็ก็ขอทำให้ได้ <laughs> ก็ขอให้ทำให้ได้เพราะว่ามันเป็นบุญญาลาภของเรา เราไม่รู้ว่าบุญในตัวของเราตอนนี้มันเป็นหิ่งห้อยเป็นดวงจันทร์ มันมันมากหรือมันน้อยแค่ไหน บุญหมดเมื่อไหร่นะชีวิตของเราก็จะมีความติดขัดจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น ซึ่งเราเราท่านทั้งหลายก็เจอกันมาเยอะแล้วฉะนั้น การสั่งสมบุญสุโขปุญญสโยนำสุขมาให้ เรายังมีความสุขก็ต้องสั่งสมบุญ นะงั้นก็ชักชวนหมู่ญาติมาเข้าซูมเยอะๆในเรื่องต่อไปก็คือธรรมะเป็นที่สบาย ระหว่างนี้นะโยมนะสวดธรรมจักรนั่งสมาธิ อย่างอาตมานี่ เปิดธรรมจักรเปิดนั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนเลยให้ใจอยู่ในบุญมากที่สุดเลย เวลาอาตมาจะนำบุญกฐินเป็นประธานกฐินประธานสงฆ์อะไรเนี่ยอาตมาก็เห็นไหม แม้เราเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรเราก็ตั้งใจขนาดนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเหมือนกัน ต้องเอาธรรมะนี่ มาอยู่ในใจของเรามากๆอย่าให้ใจของเราอยู่กับหนังละครอยู่กับข่าวอยู่กับอะไรกะโหลกกะลามันสกปรก ใจของเรานี่ ถ้าเราเอาหนังละครเอาเรื่องกะโหลกกะลาเอาอะไรโลกๆเยอะนะโยมนะก็เหมือนกับใส่ขยะเข้าไปในใจของเรา เราฉลาดนี่เรามีสติเรามีปัญญา เราจะทำตัวเราสกปรกทำไมใช่ไหม เราก็ใส่สิ่งที่ดีโยมเข้าไปในใจของเรานะฮะอาวาสอาหารบุคคลธรรมะเป็นที่สบายปุ๊บเพื่อจะรองรับการทอดกฐินที่เป็นจะทำดอนเมืองก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นี้แล้วก็ตามวัดต่างๆอาตมาก็เชียร์แล้วก็ แจ้งญาติโยมเลยว่าเออตามวัดต่างๆหลวงปู่หลวงพ่อพระอาจารย์ทั้งหลายท่านมีมือถือแล้วแล้วโปรแกรม Zoom นี่ มันก็สามารถโหลดมาใช้ฟรีนะ ถ้าใช้อยู่ในกรอบประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันก็ตัดเราก็มีพิธีกรรมอยู่ตรงนั้นแค่นั้นก็พอตั้งแต่ถวายกฐินพระกลางกฐินสาธุเนี่ยนะก็ให้หลวงปู่หลวงพ่อหรือว่าหนุ่มๆวัยรุ่น เด็ก ทั้งหลายที่วัยรุ่นนี่นะเขาทำเป็นก็ให้ซูมเลยแล้วก็อินไว้หรือว่าดึงญาติพี่น้องของเราที่เป็นชาวบ้านประจำหมู่บ้านของเราเนี่ยไปหาหลวงปู่หลวงพ่อนะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ทำงานในกรุงเทพทำงานชลบุรีทำงานพัทยาทำงานภูเก็ตทำงานที่ต่างๆทั่วประเทศหรือประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยสามารถดึงชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยญาติพี่น้องของเราเพื่อนฝูงของเรา มาเข้าซูมเพื่อ ทำกฐินกับหมู่บ้านของเราได้เลย กระแสบุญก็จะเกิดขึ้นมากไงโยม พอกระแสบุญเกิดขึ้นมากดูแลตัวเราเองเราก็ได้บุญมากด้วยนะการทำบุญด้วยตัวเองเหมือนการ จุดประทีปขึ้นมาดวงหนึ่ง ถ้าเราชวนคนอื่นทำบุญทำบุญด้วยเนี่ยก็เหมือนจุดประทีปขึ้นมาดวงที่สองดวงที่สามดวงที่สี่ ก็เพิ่มพูนให้ความสว่างนั้นเกิดขึ้นเยอะเหมือนการอนุโมทนาบุญเลย อ่าแล้วการทำบุญเนี่ยถ้าเราชวนตัวเองทำบุญเนี่ยเราก็จะพรั่งพร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติด้วยตัวเราเอง ถ้าไปชวนคนอื่นทำบุญด้วย เราก็จะพรั่งพร้อมด้วยบริวารสมบัติ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ความหมายไม่ใช่ว่าคนที่เราไปชวนจะมาเป็นลูกน้องจะมาเป็นบริวารเราไม่ใช่นะ ก็บุญก็จะทำหน้าที่ของบุญนั่นแหละ นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ ให้เตรียมตัวอย่างนี้ เราจะได้บุญเยอะ ซึ่งก็ ในประเด็นต่อไปที่จะพูดก็คือว่า ความคิดที่ไม่ควรให้เกิดขึ้นเมื่อ เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ยังไม่เข้าพระนิพพาน ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เข้าพระนิพพานเนี่ยโยมบางท่านก็บอกว่าทำบุญแล้วบุญไม่เห็นส่งผลเลย บุญส่งผลตลอดอย่างน้อยเวลาทำแล้วก็สบายใจนึกถึงเราก็ปลื้มใจ ทำแล้วสบายใจนึกถึงปลื้มใจนั่นแหละบุญส่งผล บุญจะส่งผลเนี่ยภพชาติต่อไปเป็นหลักเลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในชาตินี้เนี่ยมีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะส่งผล ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอย่าไปคิดหวังว่าต้องบุญตุริตะตุริตังสีฆะสีคังบุญส่งผลเร็วๆ พอบุญไม่ส่งผลทำไปแล้วอ้าวนิ่ง อธิษฐานจิตไม่ประสบความสำเร็จก็นิ่ง ไม่ทำบุญต่อไม่ใช่นะโยมนะบุญต้องทำให้สม่ำเสมอ ทำเป็นอจินกรรมสม่ำเสมอสม่ำเสมอ มีมากทำมากมีปานกลางทำปานกลางมีน้อยทำน้อยที่ไม่ทำเลยอย่าไปทำโยม เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะห่างจากบุญ เพราะว่านู่นชนกกรรมนะฮะอาสันอจินกรรมที่เราทำสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นอะไร จะเป็นชนกกรรมนำไปเกิดเมื่อใกล้ตายเนี่ยใจผ่องใสก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป นะโยมนะสำคัญนะสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้ ฟังธรรมก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีตังค์เยอะๆแล้วก็ทำบุญ มีแล้วก็แบ่งมาทำบุญด้วยทำให้สม่ำเสมอ แล้วก็ให้ปลื้มในบุญตลอดเวลา หนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยไม่ควรที่จะไม่ทำบุญนะ ต้องก่อนนอนเนี่ย ต้องมาดูว่าเออเราทบทวนบุญเนี่ยวันนี้เราทำบุญอะไรบ้าง มีบุญอะไรบ้างที่เราได้ทำเราก็ปลื้มหลับตา นึกถึงบุญแล้วก็หลับไปกับการนึกถึงบุญโยม ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกคืนทุกคืนทุกคืน แล้วเราก็ อธิษฐานจิตกำกับ ถ้าใจใส ถ้าผังเก่าข้ามชาตินี่ เราเช่นเราอยากจะขายที่ดินได้ ถ้าผังเก่าข้ามชาติเราทำบุญที่ดินไปเยอะ แล้วปัจจุบันใจใสแล้วเราทำบุญเรื่องที่ดินเช่นซื้อที่ดินถวายวัด ถ้าใจใสเนี่ย เราจะสำเร็จได้ในชาตินี้แหละหรืออย่างน้อยเราก็ปลื้มเรามีบุญให้นึกถึงเราก็เป็นบุญที่ชนกกรรมนำไปเกิดภพชาติต่อไปแล้วบุญก็จะส่งผลหลักๆในภพชาติต่อไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราจะคิดว่าเราสุขภาพไม่ดีเราแก่แล้ว อยู่บ้านเราก็เข้าซูมโยม นะอยู่บ้านเราเข้าซูมเราก็ให้ใจของเราปลื้มๆเนี่ย กายของเรานี่มันแก่ กายของเรานี่มัน เจ็บมันป่วย แต่สิ่งที่เราต้องเข้มแข็งคือจิตใจ นะฮะเราเป็นสัตว์ประเสริฐเราเป็นสัตว์ที่มีใจสูง ขอให้ใจของเรานั้น มุ่งมั่นแล้วก็มีสติกำกับ เราจะสั่งสมบุญได้ทุกวัน ไม่มีคนที่ทำบุญไม่ได้ มีแต่คนที่ประมาทมีแต่คนที่เกียจคร้านมีแต่คนที่เผลอเลอโยม อย่าบอกว่าไม่มีตังค์อย่าบอกว่าเราแก่แล้วเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เอาอย่างนี้เนี่ยจะทำให้อะไรฮะจะทำให้เราประมาททำให้เราเผลอเลอแล้ว ทั้งชีวิตต่อไปเนี่ยใจของเราเนี่ยจะมีบุญให้นึกถึงไหมล่ะจะมีปลื้มไหมบุญที่ทำเล็กทำน้อยมันจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ทำให้ใจของเราเนี่ยชุ่มชื่นเบิกบานตลอดนะฮะเหมือนน้ำเนี่ย ที่มาเลี้ยงต้นไม้เรื่อยๆต้นไม้ก็สดชื่นตลอด นะ อย่าไปคิดว่าไม่มีใครชวน ชวนตัวเองแหละโยมบุญเร็วแรงแล้วก็เป็นพลังที่อย่างยิ่งเลยชวนตัวเองสอนตัวเองเข้มแข็งด้วยตัวเองมองเลยนะฮะคิดเลยว่าเราจะทำบุญอะไรบ้างนะ แล้วก็ พระไม่น่าเลื่อมใส หลักๆเราก็จะรู้จักข้อมูลทางสื่อนั่นแหละว่าเออ ช่วงใกล้บุญกฐินเราก็จะเห็นข่าวเลยโอ้พระนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ซึ่งคำว่าพระไม่น่าเลื่อมใสเนี่ยญาติโยมถ้าญาติโยมดูในพระไตรปิฎกนะโอ้โห ดูในประวัติศาสตร์นะโอ้โหก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพระเรา แต่ว่าท่านก็ยังไม่หมดกิเลส แต่การที่เอาพระที่ไม่น่าเลื่อมใสไปออกสื่อเพื่ออะไร แต่พระที่น่าเลื่อมใสเนี่ยมีตั้ง เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ออกให้เลื่อมใสล่ะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยญาติโยมก็ต้อง เข้าใจต้องทันสื่อนะ ยิ่งสื่อในยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่สื่อหรอกมันเสื่อม ถ้าข่าวพระดีๆแล้วคนไม่ค่อยจะไปตามเท่าไหร่หรอก ถ้าข่าวพระแบบมาเละเกะขะหรือยังไงเนี่ยซึ่งปกติลูกหลานชาวบ้านที่ออกบวชนี่มันมีกิเลสอยู่ พอออกบวชแล้วทำผิดทำพลาดก็ถือว่าเป็นของธรรมดาในพุทธกาลก็มีโบราณกาลก็มี แต่เราก็เออเห็นหลวงปู่หลวงพ่อเห็นพระท่านนู่นนี่นั่นนะปกติเห็นแต่พระสวดมนต์นั่งสมาธิสงบสำรวม พอพระไม่สำรวมโอ้โหไทยมุงนะฮะสัญชาตญาณเราก็เกิดขึ้นทันทียอดวิวยอดตามข่าวไป ตามอยู่ในสื่อต่างๆก็เยอะทีนี้เศรษฐกิจสื่อเขาก็ดีอะสิ เขาก็เลยทำวิจัยอะไรออกมาเออถ้าเราทำสื่อนะทำสำนักข่าวนะ ทำเว็บไซต์นะถ้ามีข่าวพระเนี่ยโอ้โหยอดวิวก็ชูด เห็นไหมญาติโยมก็เป็นเหยื่อเขาไง นะญาติโยมเราก็ทำยังไงฮะ เราก็นึกถึงพระส่วนใหญ่สิที่น่าเคารพน่าเลื่อมใสนึกถึงพุทธเจ้า นึกถึงศีลธรรมที่จะเข้มแข็งอย่างน้อยลูกหลานของเราเนี่ยจะได้ทำบุญเป็นไงถ้าเราทำบุญพาลูกหลานเราไปทำด้วย นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันนี้ก็มุมมองแล้วก็ข้อคิดว่าทำบุญกฐินออนไลน์ทำบุญอย่างไรจึงจะได้บุญเยอะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่มาเข้าซูม ก็เดี๋ยวอาตมาจะไปเทศสถานี จี บี เอ็น นะฮะฝากตามติดติดตามไปฟังต่อหน่อยซึ่งวันนี้ก็เอวังด้วยประการฉะนี้ให้ร่ำรวย หายจากโควิดไม่มีโควิด สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามเข้าถึงธรรมโดยง่ายทุกท่านทุกประการนิพพานปัจจโยโหตุ
สามสองหนึ่งศูนย์